เราเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้ครูดำมีเกมการลบเลขที่มีตัวตั้งไม่เกิน 10 มาให้เด็กๆได้ฝึกคิด ฝึกทำและเขียนกันนะคะ พร้อมแล้วเราไปกันได้เลยค่ะ
7 ลบ 5 เท่ากับ 2 10 ลบ 5 เท่ากับ 5 6 ลบ 2 เท่ากับ 4 8 ลบ 6 เท่ากับ 2 9 ลบ 2 เท่ากับ 7 6 ลบ 3 เท่ากับ 3 9 ลบ 8 เท่ากับ 1 8 ลบ 3 เท่ากับ 5 10 ลบ 6 เท่ากับ 4 7 ลบ 4 เท่ากับ 3 9ลบ4เท่ากับ 5 4ลบ2เท่ากับ 2 5ลบ4เท่ากับ 1 8ลบ5เท่ากับ 3 7ลบ3เท่ากับ 4 9ลบ6เท่ากับ 3 6ลบ4เท่ากับ 2
ทำได้ไหมคะ เด็กๆหมั่นคิดหมั่นทำ ฝึกเขียนฝึกคิด แล้วเด็กๆจะได้เก่งๆนะคะ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆสวมแมสทุกครั้งเมื่อออกไปข้างนอก แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย